สวัสดีครับเด็กๆ สำหรับบทนี้นะครับเป็นหน่วยที่ 8 第八单元交通和旅游 เป็นหน่วยที่ 8 ในเรื่องของคมนาคมและการท่องเที่ยวนะครับคำว่า交通交通的意思就是การคมนาคมนะครับ交通和แปลว่าและนะครับ และ旅游旅游ก็จะแปลว่าท่องเที่ยว โอเค交通和旅游นะครับในทั้งหมด 3 บทในหน่วยที่ 8 นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางและการท่องเที่ยวนะครับทีนี้มาดูที่บทที่ 22 第22课这是火车站这是火车站这是火车站这是的意思就是นี่คือ火车คำว่า火ตัวเดียวนะครับ火ตัวนี้จะแปลว่าไฟส่วน车แปลว่ารถ火车ก็คือรถไฟ站站的意思就是สถานีโอเค火车站ก็คือสถานีรถไฟโอเคทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูที่คำศัพท์กันก่อนโอเค我们有7个生词请大家跟老师读火车火车站飞机飞机场电影院饭店天安门广场好再一次读อ่านอีกครั้งนะครับ火车火车站飞机飞机场电影院饭店天安门广场好我们来看一下这一些生词的意思มาดูความหมายของคำศัพท์เหล่านี้แต่ละคำนะครับ火的意思就是ไฟ车车ก็คือรถนะครับ火车就是รถไฟฟ้า火车站เติมคำว่า站ไปข้างหลังอีก站แปลว่าสถานี火车站ก็คือสถานีรถไฟโอเค这是火车站นี่คือสถานีรถไฟ那是火车站นั่นคือสถานีรถไฟ我家附近没有火车站แถวบ้านของฉันไม่มีสถานีรถไฟ这样啊飞机这个飞的意思就是บิน 机机แปลว่าเครื่องก็ได้นะครับ飞机ก็คือเครื่องบิน โอเค飞机飞机场飞机แปลว่าเครื่องบินเนาะเติมคำว่า场เข้าไป场แปลว่าสนาม飞机场สนามบิน คำว่า场ตัวนี้นะครับจะแปลว่าสนามแปลว่าลานกว้างอย่างนี้ก็ได้นะ这个电影院电影电影แปลว่าภาพยนตร์院院的意思就是โรง电影院就是โรงภาพยนตร์饭店饭店的意思就是โรงแรม โรงแรมจริงๆมีอีกหนึ่งคำนะครับมีอีกหนึ่งคำคือคำว่า宾馆คำว่า饭店โรงแรมแปลว่าโรงแรมก็ได้饭แปลว่าอาหารเนาะ饭แปลว่าอาหารแต่เตี้ยนเนี่ยแปลว่าร้าน饭店จะแปลว่าร้านอาหารก็ได้นะครับในบางครั้งเราก็แปลว่าโรงแรมได้ด้วยโอเคแต่ว่าโรงแรมก็จะมีคำหนึ่งคือคำว่าปิ้นกวนเดี๋ยวเราซื้อแทรกให้นะครับ ปิ้นกวนคำนี้ ก็แปลว่าโรงแรมได้เหมือนกันโอเค好这个天安门广场天ท้องฟ้าอันสงบสุขเหมินประตูเทียนอันเหมินก็คือประตูแห่งความสงบสุขนะครับส่วนคำว่ากวางฉ่างกวางฉ่างจะแปลว่า ลานกว้าง ลานกว้างแล้วก็ยังแปลว่าจัตุรัส ได้อีกด้วยนะครับ โอเคเทียนอันเหมินกวางฉ่างก็คือ จัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับซึ่งเป็นลาน สี่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยโอเคทีนี้มาดูในรูปภาพนี้กันก่อนอื่นเลยมาอ่านคำศัพท์อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ火车火车站飞机飞机场电影院饭店天安门广场โอเคครับ我们来看一下这一下图片มาดูที่รูปภาพนี้นะครับว่าเขาคุยอะไรกันโอเค他们说这是火车站那是飞机场我在火车站你在哪儿这是火车站นี่คือสถานีรถไฟ那是飞机场นั่นคือเครื่องสนามบินนะครับ我在火车站ฉันอยู่ที่สถานีรถไฟ你在哪儿คุณอยู่ที่ไหนโอเค我们来看一下这一些句子มาดูที่รูปประโยคนะครับ这是火车站นี่คือสถานีรถไฟ这是火车站นี่คือสถานีรถไฟเราจะบอกว่าสถานที่นี้คืออะไร เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ จากคำว่า火车站เป็นชื่อสถานีนั้นๆนะครับ หรือสถานีรถไฟเนี่ยมันมีชื่อว่าอะไร เราก็สามารถใส่ชื่อของสถานีเนี่ยไว้ข้างหน้าได้โอเค比如说这是หัวลำโพง火车站นี่คือสถานีรถไฟหัวลำโพงแบบนี้ก็ได้这是สถานีจีระอย่างเงี้ยจีระ火车站สถานีรถไฟจีระอย่างเงี้ยโอ้ได้หมดเลยนะครับ这是科勒福火车站นี่คือสถานีรถไฟโคราชอย่างเงี้ยนะครับ那是飞机场ตรงนี้ก็หลักการเดียวกันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสถานที่ตรงนี้ได้ถ้าเราจะบอกสถานที่อะไร那是火车站นั่นคือสนามบิน นั่นคือสนามบิน สนามบินอะไรใส่ชื่อไปข้างหน้าได้นะครับ那是สุวรรณภูมิ飞机场นั่นคือสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าคำไหนที่บางทีเราไม่รู้ว่าเป็นภาษาจีนเนี่ยต้องพูดว่ายังไง ก็สามารถที่จะพูดทับศัพท์ไปได้นะครับในบางครั้ง这个你在哪儿你在哪儿这个哪的意思就是ที่ไหน你在哪儿คุณอยู่ที่ไหน我在เวลาเราได้ยินประโยคคำถามว่า你在哪儿คำตอบของเราเนี่ยก็คือจะต้องเป็นสถานที่นะครับคำตอบจะต้องเอามาแทนที่คำว่า哪儿ยกตัวอย่างเช่น我在天安门广场我在天安门广场ฉันอยู่ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินแบบนี้นะครับโอเค下一个ลองมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับกับประโยคทั้งหมด4ประโยคนี้นะครับ这是火车站那是飞机场你在哪儿我在天安门广场 OK 我们来看一下听 OK 请大家听老师说然后写号码เขียนตัวเลขลงไปใต้คำศัพท์ที่ได้ยินนะครับเราซึ่งอาจจะพูดเป็นภาษาจีนหรือพูดเป็นคำแปลให้เด็กเขียนหมายเลขลงไปใต้คำศัพท์เหล่านั้นนะครับโอเคหมายเลข1ตรงนี้เราลบออกไปก่อนนะครับเรามาเริ่มกันใหม่โอเค第一题第一号หมายเลข1โรงภาพยนตร์โรงภาพยนตร์第二号飞机场飞机场第三号，学校，学校。第四号，天安门广场，天安门广场。第五号，รถไฟ รถไฟ。第六号，เครื่องบิน เครื่องบิน。第七号，火车站，火车站。第八号，饭店，饭店。好，我们来看一下มาดูเฉลยแล้วกันนะครับ第一号老师说โรงภาพยนตร์โรงภาพยนตร์就是电影院。第二号就是飞机场สนามบินนะครับอยู่ในภาพอยู่ในข้อนี้第三号就是学校โรงเรียน然后第四号呢天安门广场จัตุรัสเทียนอันเหมิน第五号火车火车就是สถานี火车就是รถไฟนะครับ第六号就是飞机เครื่องบิน然后第七号火车站สถานีรถไฟและ第八号就是饭店โรงแรมโอเค我们来看一下朗读มาอ่านออกเสียงกันนะครับ火车火车รถไฟ火车站火车站สถานีรถไฟ飞机飞机เครื่องบิน飞机场飞机场สนามบิน电影院电影院โรงภาพยนตร์饭店饭店โรงแรม天安门广场天安门广场จัตุรัสเทียนอันเหมิน这是火车站那是飞机场นี่คือสถานีรถไฟนั่นคือสนามบิน这是电影院那是饭店นี่คือโรงภาพยนตร์นั่นคือโรงแรมOK，好的。下一个第三题，我们来看，听老师说，然后请大家选เลือกนะครับใส่เครื่องหมายถูกใต้รูปภาพตามเสียงที่เราได้ยิน第一题丽丽在火车站丽丽在火车站。
爸爸在电影院。爸爸在电影院。第二号，第二题，小海和苏铁在天安门广场。小海和苏铁在天安门广场。小海和苏铁，小海和苏铁去飞机场。小海和苏铁去飞机场。下一个看图填空ดูรูปภาพและเติมบทสนทนาให้สมบูรณ์นะครับ โอเค รูปภาพแรกนี้รูปภาพนี้นะครับ เป็นรูปภาพของเขากำลังถามทางกับแท็กซี่นะครับ ลองดูซิว่าเขาพูดว่าอะไรกันนะครับ这是火车站那是飞机场你去哪儿นี่คือสถานีรถไฟ นั่นคือสนามบิน คุณไปที่ไหน และคนนี้นะครับ เขาก็ตอบไปว่า我去火车站ผมจะไปสถานีรถไฟ โอเค这是图书馆那是运动场你去哪儿นี่คือห้องสมุด นั่นคือสนามกีฬา คุณจะไปไหน และเขาตอบว่าไงครับ我去运动场ฉันไปสนามกีฬา这是อะไรเอ่ย这是电影院ตรงนี้นะครับ电影院เด็กๆเติมคำว่า电影院ลงไปนะครับ那是อะไรเอ่ยนี่那是饭馆เป็นโรงแรมนะครับ你去哪儿คุณจะไปที่ไหนแล้วคนนี้เขาชี้ว่าเขาจะไปที่ไหนครับ เขาจะไปที่เตี้ยนหยิงเวียนโอเค เราก็เติมลงไปนะครับ โอเค มาที่รูปภาพนี้บ้างนะครับ这是上海那是香港你去哪儿โอเค这是上海เราก็เขียนลงไปเลยนะครับ这是上海那是香港โอเค你去哪儿คุณไปที่ไหน你去哪儿แล้วคนนี้เขาจะเลือกไปที่ไหนจากรูปภาพตรงนี้นะครับ เขาเลือกมาที่นี่ครับ เขาตอบว่าถ้า我去香港我去香港โอเคครับ下一个第五题看图填空มาดูรูปภาพแล้วก็เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์เช่นกันนะครับโอเค第一个就是我在北京你在哪儿คนนี้เขาตอบว่าไงครับ我在上海ฉันอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้我在飞机场你在哪儿我在火车站ฉันอยู่ที่สถานีรถไฟ และอันนี้ล่ะครับ我在运动场หรือเปล่าหรือ体育馆นะครับ我在体育馆ฉันอยู่ที่โรงยิมนะครับ你在哪儿คุณอยู่ที่ไหนผู้หญิงคนนี้ต้องตอบว่ายังไงครับสถานที่นี้คือเทียนอันเหมินกวางฉ่างดังนั้นก็ต้องตอบว่า我在天安门广场โอเคผู้ชายคนนี้我在中国你在哪儿คนนี้ตอบว่าไงครับ我在泰国这个读和联合อ่านและโยงเส้นจับคู่นะครับ第一火车站火车站是什么呢สถานีรถไฟ飞机场飞机场飞机场就是สนามบิน这个飞机飞机就是เครื่องบิน电影院电影院โรงภาพยนตร์饭店饭店โรงแรม火车火车รถไฟ และข้อสุดท้ายนะครับเทียนอันเหมินกวางฉ่างจัตุรัสเทียนอันเหมินครับ แปลเป็นไทย翻译成泰文第一题这是电影院这นี่是คือ电影院โรงภาพยนตร์สุเทสุเทพ在电影院อยู่ที่โรงภาพยนตร์那是天安门广场นั่นคือจัตุรัสเทียนอันเหมิน我们去天安门广场我们พวกเรา去ไปจัตุรัสเทียนอันเหมิน 这是火车站นี่คือสถานีรถไฟ我在火车站ฉันอยู่ที่สถานีรถไฟ那是飞机场那是นั่นคือ飞机场สนามบิน丽丽去飞机场ลี่ลี่นะครับ去飞机场ไปสนามบิน โอเคครับสำหรับบทนี้นะครับ บทที่ 22 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ฝึกออกเสียงอีกหนึ่งอันนะครับ เด็กๆลองฝึกออกเสียงตามนะครับ春晓春眠不觉晓处处闻啼鸟夜来风雨声花落知多少อันนี้ก็เป็นบทกวีนะครับ บทกวีของหลี่ป๋ายนะครับชื่อว่าชุนเฉียว ก็เป็นบทกวีที่เกี่ยวกับรุ่งอรุณในฤดูใบไม้ผลินะครับชุนเหมียนชุนเหมียนก็คือในค่ำคืนของฤดูใบไม้ผลิปู้เจ๋เฉาก็คือทุกคนเนี่ยหลับแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ชู่ชู่ในที่นี้แปลว่าทุกหนทุกแห่งนะครับชู่ชู่เวินถีเหนียวเวินตัวนี้นะครับก็มีความหมายว่าแบบได้ยินก็ได้นะฮะเวินถีเหนียวก็คือเหวินก็คือส่งเสียงอย่างนี้นะครับ ทุกที่เลยเนี่ยนกส่งเสียงดังไปทั่วเลยเย่หลายเฟิงหยู่เฉิงในค่ำคืนเนี่ยก็จะมีเสียงของลมเสียงของฝนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียงฟ้าเสียงฝนได้ยินเสียงฝนตกฟ้าร้องนะฮะ花落知多少ดอกไม้เนี่ยก็ร่วงหล่นไปเป็นจำนวนมากเลยจื้อตัวนี้มาจากคำว่าจื้อเต้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือหล่นลงมาให้เราเนี่ยได้เห็นเยอะมากๆเลยประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบทกวีนี้นะครับ เป็นบทกวีที่มีชื่อเสียงอีกบทกวีหนึ่งของจีนนะครับ春晓春眠不觉晓处处闻啼鸟夜来风雨声花落知多少โอเคครับสำหรับบทที่ 22 นะครับ กับหัวข้อที่ว่า这是火车站ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เด็กๆก็ลองเอาไปฝึกพูดนะครับในการบอกนะครับเรื่องของสถานที่นะครับว่าที่นี่คือสถานที่อะไรนะครับ ในการบอกทิศทางบอกทางนะครับ ใช้ในการบอกทางได้นะครับ บอกสถานที่ได้ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ再见。